เราต้องการเงิน500,000ไม่งั้นเราไม่ส่งคำตอบให้
500,000เหี้ยอะไรวะ กูให้มึงเบิกล่วงหน้าไปก่อนแล้วไงมึงจะเอาเหี้ยอะไรอีก
แบงค์นี่เกรซนะ เราให้เงินล่วงหน้าแล้วนี่500,000นี่คืออะไรอะ
เงินที่พัดต้องชดเชยให้แม่เราไง
แต่ตอนนี้เราต้องทำตามแผนก่อนนะแบงค์ ไม่งั้นทุกคนจะซวยกันหมด
เฮียแบงค์ กลับมานะกูจะฆ่ามึงคราวนี้กูจะส่งคนไปกระทืบมึงโอ้ยสัตว์
เบฟโอนคืนให้แบงค์เหอะ
ใช่กูโอนไปให้เฮียเนี่ยนะ ฮะ โอ้ย
The test will start in 5 minutes. All candidates, please return to the test room.
เบฟจะให้กูโอนไปให้เฮียนี่ไม่ทำตามข้อตกลงอย่างนี้เหรอ เบฟจะบ้าเหรอวะ
ก็เบฟทำเหี้ยกับมันก่อนอะ หัดรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำบ้างดิวะ
ถ้ามึงไม่ทำตามแผนต่อ กลับมากูจะฆ่ามึง
The test will start in 3 minutes. All candidates, please return to the test room.
มาแล้ว
เอ โทษทีทำให้เดือดร้อน ต่อจากนี้ก็ตามแผนเหมือนเดิม
You may start section 2 now.
Section 2
เจออะไรไหมวิทย์ ฉันยังติดต่อลูกไม่ได้เลย
ยังเลย วัน หรือว่าผมควรจะบอกสถานทูตอะ
เปิดวิดีโอคอลได้ไหมเผื่อฉันจะช่วยอะไรได้บ้าง
บนโต๊ะเนี่ย มีแต่สำเนาเอกสารใช้ขอวีซ่า มีชีตเรียน สำเนาเอกสารสำหรับสมัครทุน แล้วก็มีหนังสือติวสอบเอสติก ทำไมลินมีหนังสือติวสอบเอสติก
มันแปลกตรงไหนละวิทย์ วันเคยโทรหาลินวันนั้นลินก็กำลังจะไปสอบเอสทิก
ลินไม่เคยบอกวันเลยใช่ไหม
บอกอะไร
ลินเนี่ยถูกโรงเรียนตัดสิทธิ์ชิงทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ เพราะโกงข้อสอบให้เพื่อน
ลินไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้วันฟังเลย ถ้าลินไม่ได้จะไปเรียนเมืองนอกจะไปสอบเอสทิกทำไม นั่นอะไรอ่ะ
บัตรสอบ ลงวันสอบไว้วันนี้
ทางขวา ขวาขวา
ศูนย์สอบซิดนีย์ ออสเตรเลีย
ลินมาสอบเอสติกที่นี่เหรอ?